ขั้นตอนที่สองเด้อจ้าพี่น้อง เอาหน่อไม้ที่เฮาต้มแล้ว ก็เอามาตำคือกันจ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อี พี ที่สองเนาะจ้ะเนาะคือแบบว่านี่ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะคือเฮาตำแบบว่าพอแล้วนะคะเฮาก็เอาออกค่ะที่นี่ก็จังเอาพวกที่ว่าเป็นยานางที่ตำเอามาผสมกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาก็ตำที่นี่ตำตำใส่ ตำยานางที่กับใส่กับข้าวเบื่อเมื่อกี้นี่ เฮาก็ตำใส่กันลองเบิ่งจ้ะพี่น้องเฮาอยากได้สีออกมาแบบใด ที่นี่เฮากะว่าเฮาพอใจแล้วข้าวเบื่อมันพอแล้วเนาะค่ะเนาะก็เอาใส่ลงกับพอดีเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาออกค่ะพี่น้องนี่มันเขียวคักแล้วเอาออกอันนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะเอาเทลงใส่กะละมังนะจ๊ะเนาะว่าสิเป็นจักใดคอยรับชมค่ะที่นี่เนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะที่ตำออกมา อี พี นี่เป็น อี พี ที่จะปรุงได้พี่น้องน้ำหน่อไม้ก็ได้จ้ะ อ่าอยากให้มันมีน้ำแน่น้อยนึงนะคะเนาะก็เอายานางใส่จ้า เอายานางใส่จ้ะพี่น้องน้ำยานางใส่นิดนึง เพื่อว่าสิได้มีน้ำแน่เนาะขั้นตอนสุดท้ายจ้ะก็คือปรุงค่ะปรุงทีนี้ใส่ปลาแดกลงไปให้มันมีตอนน้ำก็ได้จ้าเข้มจ้ะปลาแดก พอดีปลาแดกแสบปลาแดกนัวขาดบ่ได้เด้อจ้าเด้อขาดอันนี้แล้วแปลว่าเป็นโรคสวอยไปโลดจ้ะใส่ไปโลด คนบ่เห็นน้ำดอกเจฟ้าเห็นคนเดียว แล้วก็ดีจ้ะพี่น้องใส่ร่วมกันนะคะเนาะ กะ เทิงผักขาเทิงผักขะแยงจ้ะพี่น้องหวาดลงไปโลดไผกินบ่กินบ่จักข่อยได้ใส่แล้ว พี่น้องนี่คือเป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่ว่าเสร็จสับเรียบร้อยแต่เฮาก็สิได้ไปห่อจ้ะพี่น้อง สิได้ไปห่อจ้ะแต่ว่า ข่อยโรยหน้าด้วยอันนี้เด้อจ้ะมื้อนี้ ข่อยโรยหน้าด้วย นี่ค่ะพี่น้องจ๋าใส่หมักอื้อลงไปน้ำพี่น้อง มื้อนี้เป็นสูตรแบบพิเศษเด้นะพี่น้องเอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า คลิปนี้นะคะเนาะคลิปปรุงจ้ะ